ทราบปัญหาอะไรทั้งหลายแล้วก็ดำเนินการ ในการ
เชิญเลยครับท่าน เชิญครับนายครับแถลงนะครับ
ครับก็ ที่เสียชีวิต ที่นายสมพรกับนายเอกลักษณ์พ่อลูกกัน มาเลยนายสมพรเนี่ยใช้วุธมีดแทง นายเอกลักษณ์ก็ตี
รักงูไผ่
อ๋อเด็กไอ้สมรักครับเด็กทางท่านผู้กำกับก็ได้สั่งการให้ชุดสืบมัน คนมันเมานะ ไปจับ อืมครั้งก็เป็นเรื่อง ไม่สบายใจกันมันผ่านไปแล้ว ที่เสียชีวิต เอ่อ ที่นายสมพร
นี่คืออาวุธสงคราม
เอ่อคนร้าย ทั้งสองคน นะก็ทางเจ้าที่ตำรวจเราก็จะดำเนินผิดไหม
ถ้ามันมีมากกว่าสองคนล่ะ
ศาลท่านพิจารณาครับ
เอาให้ถึงที่สุดนะคะ
และทางศาลก็ได้ออกหมายจับในส่วนสองคนนี้แล้วทางตำรวจเขาจับเขาก็ไม่ได้มีอะไรก็จับไป นะทราบปัญหาอะไรทั้งหลายแล้วก็ดำเนินการ ถ้ามันมีพยานหลักฐานเพิ่มเติมว่า
สั่งปรับไปใช่ไหมครับ
เออเดี๋ยวก็ปรับไป
ค่าร้อยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ละห้าร้อย
อ้าว